ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขาวงกตที่มีชีวิต ไม่ใช่เขาวงกตทั้งหมดที่จะมีการเคลื่อนไหวหรือการโต้ตอบด้วยตัวเอง แต่ไม่ใช่ที่นี่ เพราะฉะนั้นจงระวังตัวไว้ให้ดี Hello my fellow สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft แมปที่มีชื่อว่าเขาวงกตที่มีชีวิต Hello my fellow นะครับตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft นะครับ โดยแมปนี้มีชื่อว่าเขาวงกตที่มีชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นแมปเขาวงกตนั่นเองนะครับ เพราะมันชื่อเขาวงกตเพราะงั้นมันก็ต้องเป็นแมปเขาวงกตใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปดูว่าแมปเนี้ยมันมีอะไรนะครับ โดยผมเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบแนวเกมแนวอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเคยได้มีโอกาสได้อัดวิดีโอลง YouTube บ้างนะครับ แต่ว่า Channel มันโดนปิดไปก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกับ Channel นี้ใหม่นะครับ ตรงนี้ผมก็ได้มากดปุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อกี้มากดเทสเสียง ก็จะเห็นได้ว่าประตูมันจะเปิดอยู่เมื่อกี้ซึ่งไม่เป็นไรนะครับ โอเคแมปก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับตาเอ๋นะครับน่าจะเป็นคนสร้างนะครับ Press the button to start นะครับ ก็คือกดปุ่มนี้เพื่อเริ่มนะครับ อันนี้ทางเข้าที่ 2 อันนี้ทางเข้าที่ 1 นะครับ เดี๋ยวเรามาจ้องหน้ามันก่อน Hello my fellow Hello อ้าว เดี๋ยว Hey my fellow โดนกูปล้นแน่ เดี๋ยว โดนปล้นแน่ๆ Hello my fellow ไม่เป็นไรครับ เอาอ๋อแต่มันบวกเกาะนะ เดี๋ยวเราปล้นให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราปล้นให้หมดนะครับ เป็นสไตล์ของเรา โอเค เอาเดี๋ยวปล้นก่อน ขอปล้นก่อน บวกเกาะ3อันนี้มันก็เท่ากันนี่หว่า มันชดเหมือนกันนี่หว่า แล้วมาปล้นอะไรเนี่ย เอ้ย เราก็จัดการ อ้าว โยนมันออกไปเดี๋ยวโยนไปไกลๆก่อน เราไม่เคารพคนสร้างแมปเลยนะครับตอนนี้ เอาไป อันนี้เขาบอกว่าเริ่ม จะเริ่ม กดเกมโหมดอัปเดต Adventure Mode นะครับ What the fuck เอ๊ะหนานี้ เอโต เอ๊ะ ทางนี้ก็ไปได้ เงาเราไปหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่รู้มีอะไรเดี๋ยวผม เฮ้ย อีหยัง no อันนี้ ตะเอ ตะเอ อันเดโชกา มันมีชื่อว่าแมปเขาวงกตนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นเขาวงกตนะครับ ตอนนี้เราไม่รู้นะครับ ว่าเราจะเดินไปไหนนะครับ ผมจะไม่มีหลักการตายตัวในการเดินนะครับ นานี่ มันชื่อว่าเขาวงกตที่มีชีวิตนะครับ เพราะหมายความว่า มันสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ตลอดเวลานะครับ What the fuck แต่ไม่รู้มันจะมีตัวเชี่ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจ เฮ้ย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  เฮ้ยมีอย่าเคลื่อนไหวกันงี้ดิ คือผมเป็นพวกขี้ตกใจนะครับ บางทีแบบถ้าอะไรโผล่มาแบบปุ๊บขึ้นมาแบบนี้นี่ผมนี่แบบ รับไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ตรงนี้ที่เราขึ้นมานะครับ เดี๋ยว เราน่าจะเอาไอ้หัวส้นตีนเมื่อกี้มาด้วย มันมีชุดเกราะให้ใส่เพิ่มพลังนะครับ แสดงว่ามันต้อง อันนี้เราน่าจะอยู่ริมสุดนะครับ ริม The hell hello it's me it's me อันนี้ นี่ holy shit what โอ้ what the fuck เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว อันนี้ทางที่เรามาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ เดี๋ยวกูกระโดดจ้า ไม่แดกกูหรอก ไอ้เหี้ย fuck you fuck you อ้าว อ้าวเชียแม่งมัน เฮ้ย มันปิดซะงั้นอ่ะ มีห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรวะ คือถ้าผมเจอแบบแคบๆแบบนี้ผมจะเป็นคนขี้กลัวนะ พอขี้กลัวแล้วจะพูดมากนะครับ จะพูดมากถ้าหยุดพูดนี่คือยิ่งกลัวกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพูดเรื่อยๆ อะไรเนี่ย งง เอ้ย แมปอะไรเนี่ย งงมาก อีคือผมไม่รู้ผมเดินไปทางไหนแต่ผมดู ดวงอาทิตย์นะครับ ตาเอ๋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 เอาไอ้สัตว์ บิน บิน นี่เขาก่อนครับ เอ๊ะ ทางนี้เหมือนผมจำได้ว่าผมมาแล้วเนี่ย เนี่ยก็เข้ามาทางนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เราจะหาทางออก ไอ้ทางเปิด ทางเปิด ปิด เปิด เปิดเข้าไป เอ้า เอ้า ตัน มันให้ชุดเกราะมาด้วย เพราะฉะนั้นมันน่าจะมีอะไร เอ๊ะ เมื่อกี้ ห้องเมื่อกี้ ดูหน้าอุ้ย what the fuck เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมมาทางนี้แล้วผมก็เข้ามานี่ทางนี้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยมันก็สับไปสับมาอะไรของมันเนี่ย คือพอมันเป็นเขาวงกตแล้ว กูก็ไม่รู้นะครับว่ากูจะออกกันยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ คือผมมีจุดหมายว่าผมจะเดินห่างออกไอตัวส้นตีนนั้น ไอตัวที่เราไปโดของมานะครับนั่นคือ จุดประสงค์ของผมเดี๋ยวผมต้องทำ สัญลักษณ์อะไรสักหน่อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย What the hell อะไรเนี่ย เฮ้ยเรา เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ดีนะเนี่ยเอาหญ้ามาปักแบบนี้เนี่ย ใครสั่งใครสอนหมอบได้ไหมเนี่ยจะหมอบ ป๊าบอะไรวะเนี่ย ตายหาไปแล้วเนี่ย ตรง เฮ้ยลูกดอกพิษด้วย เราไม่ตาย เชียโอ้โหเชีย what the fuck นานี่นานี่นาเดโชกา ตอนแรกที่เราโหลดเขาวงกตนี้มานะครับเราคิดว่ามันจะแบบ มีอะไรให้ทำเยอะแยะนะครับกลายเป็นว่ากูมันเดินเขาวงกตจริงๆด้วยครับ มันมีความรู้สึกเหมือนผมเริ่มมึนหัวแล้วนะครับ เดินแบบนี้ดีกว่า ขี้โกงไม่ได้ด้วยชิบหาย นี่เลยฮะ นี่เลยฮะความฉลาดของเรา ไม่มีใครฉลาดไปกว่าผมแล้วครับ นี่เลยฮะ เราจะได้รู้นะครับว่าเราเดินไปทางไหนกันแน่ไอ้เหี้ยติดหัวอีก what the fuck เฮ้ย เฮ้ยไม้ โอ้รีแคป เดี๋ยวเรากด F5 ดูก่อน ชุบโอ้โหเรามาถึงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวอ่านป้ายก่อนอ่านป้ายอุ้ย ปีนแล้วก็เอาของเข้าไปใส่ไว้ในรูปนะครับแล้วก็เปิดประตูนะครับ เดี๋ยวเราลองอะไรดูหน่อยดิ อะไรกูใส่อะไรเนี่ย ใส่นี่เหรอ อ่ะ เอาเฮ้ยไม่มีหมวกโอ้โหอะไรเนี่ย ตำ เกี่ยวไหมเนี่ย เอา โอ้ยเกือบไป What ไม่มีของแล้วจ้ามีแค่นี้แหละเอาไปเลย เฮ้ อะไรเนี่ย ประตูไม่เปิดอ่ะมันไม่มีของเดี๋ยว สูตรเดิมครับสูตรเดิมช่วยเราได้ คือถ้าเราเล่นแบบมุมมองนี้นะมันจะเห็นชัดเจนเลยว่าเอ้า ไม่มีของกำแล้ว คิดเยอะจริงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนานนั้นนานนี้นานนี้ F5 ก่อน F5 ก่อน โอ้โหดีครับเรามาถึงอะไรกันเนี่ย What the fuck เอาละกระโดดไม่ได้ จุ๊บหนึ่ง จุ๊บสอง อ๋อแสดงว่ามันมีทาง มาหลายทางนะครับเดี๋ยวเรา ตุ๊บตุ๊บมัน ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ชว เอ๊ะ อ๋อทางนี้ที่กลับ ทางนี้เหรอ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาให้ไปทางไหนเนี่ย เหมือนมันมีแบบความรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า อันหนึ่งคือมันเคลื่อนไหวด้วยตนเองได้นะครับแล้วประสองก็คือ กูเดินมาทางไหนกูลืมนะครับ ผมเดินไปเดินมากันว่าผมเข้าใกล้ไอ้บักหำน้อยนั่นซะแล้วอ่ะ กำเดี๋ยวเราใหม่ฮิช อ๋อโอเค ฮิชถ้ามันกระโดดได้สองต่ออู้โน